แต่อย่างของเรานี้เนี่ยเหรียญเนี่ยไม่มีวิชาอาคมปลุกเสกหลวงพ่อไม่มีวิชา แต่ว่ามันออกด้วยบุญ ออกด้วยบุญก็คือท่านจะเป็นคนมาอธิษฐานให้แต่ว่าวัดสร้างได้แต่ว่า อย่างหลวงพ่อไม่มีวิชา ไม่เรียนวิชาอาคมไม่มีการปลุกเสกไม่มีการอะไรต่างๆแต่ว่าไอ้ที่มันสร้างได้นี่เพราะเทพเทวดาเป็นคนมารับผิดชอบในการสร้างให้ เขาเรียกว่าเหรียญบางอย่างออกด้วยฤทธิ์ อย่างวัดครูบาอาจารย์บางองค์นี่ท่านมีฤทธิ์มากเหรียญของท่านเป็นล้านนะ แต่ว่าไปดูวัดของท่านแล้วผอมๆวัดของท่านแล้วจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะ
อืม
มันก็ว่าเป็นวัดไอ้นั่นนะเป็นวัดอนุบาลนะเป็นวัดเด็กๆไปเลยอะ รกก็รกสกปรกก็สกปรก แล้วก็คนที่จะมาต่อยอดวัดของท่านนี่ก็ไม่มีแต่ว่าเหรียญของท่านกับดัง
อืม
ท่านเหาะเหินเดินอากาศไปนี่ เราไปแล้วก็ไปเห็นเราไปเห็นวัดท่านปั๊บนี่แล้วก็ไปมองดูว่าเอ๊ะท่านขลังอีท่าไหน หรือว่าท่านไปขลังก็กสิณนี่วิชาอาคมของท่านนี่ แต่ว่าขลังขนาดนั้นนะทวยเทพเทวดาก็ไม่บูรณาการวัดของท่านให้ยิ่งใหญ่อะ ฉะนั้นก็เรามานั่งพิจารณาดูว่าวัดเนี่ยเหรียญเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภท ประเภทที่มีฤทธิ์มีเดช แล้วก็เหรียญบางอันนี่เขาเรียกว่าประเภทมีบุญ ดูพระแล้วนี่ ดูพระแล้วนี่ ไม่มีวิชาอาคมเนี่ยแต่ว่าสร้างวัดได้ สร้างวัดได้ไม่มีวิชาไม่มีไสยศาสตร์ไม่มีอะไรต่างๆ มันก็เลยกลายมาเป็นว่าเหรียญมันมีอยู่สองประเภท แต่ถ้ามาถามหลวงพ่อจริงๆนี่หลวงพ่อนี่ จะชอบบุญมากกว่า เพราะว่าบุญนี่รู้สึกว่ามันไม่ละหกละเหินนะมันไม่ลำบากอะ มันเคยมีไอ้คนจีนเนี่ย คนจีนเนี่ยมันมาจากปักกิ่งนะ แล้วมันก็เป็นเจ้าพ่อสายการบินอยู่ในประเทศไทยแหละหลายสายอยู่นะหลายประเทศอยู่ของมันนะ มันมาคุยให้ฟังมันมานี่แหละมันมาคุย มันบอกว่าโอ้ย คนไทยนี่ไม่รู้คิดยังไง พาไปหาแต่พระแต่ลำบากลำบากอยู่กระท่อมอยู่กลางป่ากลางเขาอยู่ในถ้ำ อดอยากอัตคัดขัดสน แต่ก็ คือเขา คนไทยเชื่อว่าขลังเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ แต่ว่าไปดูสภาพแล้วโอ้โหทำไมมันอัตคัดเสียเกิน ที่อยู่ที่กินที่รับที่นอนก็รู้สึกว่ามันไม่ดีแต่ว่าทำไมคนไทยมีความเชื่อไม่เหมือนกัน แต่ ถ้าเป็นเขาบอกว่าคนจีนเนี่ย เขาจะเชื่อเรื่องความสมบูรณ์ เรื่องบุญบารมีเรื่องความอลังการ เขาก็พอแต่เขามาเห็นทางนี้ สร้างปราสาทหินอย่างเงี้ย เขาก็เลยถามว่าท่านอาจารย์ว่าเงี้ยท่านอาจารย์ออกเหรียญหรือยังว่าเงี้ย บอกว่าไม่ได้ออกหรอก ให้ออกเถอะไว้เงี้ย เดี๋ยวเขาจะพาคนจีนน่ะ มาทัวร์ พอมาทัวร์ปั๊บเขาจะมาเหมาเหรียญไป เขาบอกอย่างวัดอาจารย์นี้เนี่ย ขลังดีผมเห็นว่าขลังนะ อ้าวแล้วทำไมล่ะไปมองว่าขลังได้ยังไง เขาบอกท่านอาจารย์พวกผมเนี่ยเป็นเฒ่าแก่ คือผมมองเลยนะว่าผมนี่มองเลยนะว่าการที่จะได้ปัจจัยเงินทองมาสร้างขนาดเนี่ย ถ้าไม่ใช่บุญจริงๆแล้วมันจะได้มาจากไหน แล้วถ้าไม่ใช่บุญจริงๆแล้วมันจะสร้างได้นี่มันใหญ่ขนาดนี้ มันใช้งบประมาณมากใช้เครื่องจักรเยอะ แล้วที่สำคัญมันเป็นหิน ถ้าหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อไม่มีวิชาอาคมไม่มีไสยศาสตร์ไม่มี ไอ้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ยผมไม่เชื่อหรอกทำไม มันก็เลยพูดว่าอย่างผมเนี่ยผมเป็นเฒ่าแก่ใหญ่ สายการบินเนี่ยหลายประเทศ ไอ้คำว่าเฒ่าแก่มันจะต้องมีธุรกิจที่มั่นคงและยิ่งใหญ่ ถ้าไม่มีธุรกิจที่มารองรับแล้วเขาจะเรียกผมว่าเป็นเฒ่าแก่ได้ยังไงอ่ะ ก็เลยในฐานะของผมเนี่ยมันมอง คือมันมองว่า ปัจจัยเงินทองก็ดีที่ลงมาในวัดก็ดีเนี่ยมันมูลค่ามาก ถ้าไม่มีบุญเก่าบารมีเก่ามาเนี่ย หรือว่าถ้าไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ย มันสร้างไม่ได้หรอกเชื่อผมเถอะว่าอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกว่าผมเนี่ยอยากเจอพระอย่างนี้แหละอยากเจอพระที่ อุดมสมบูรณ์ด้วยอำนาจของบุญนะ <laughs> ผมไม่อยากเจอดอกพระอัตคัดขัดสนเนี่ย ไปก็ลำบากอดอดอยากอยาก แถมดีไม่ดีนี่ไม่เขาบอกว่าคนไม่ดูแลด้วยคนไม่ดูแคลนด้วยสถานที่ไปนี่มันเหมือนกับว่า มันถูกบีบบังคับโดยวิบากกรรม ผมก็เลยมาพิจารณาดูแล้วว่าเอ๊ะคนไทยกับคนจีนนี่มันไม่เหมือนกัน คือคิดมันไม่เหมือนกัน ความเชื่อไม่เหมือนกันการมองไม่เหมือนกัน เขาก็เลยบอกว่า ผมก็เลยอยากจะหลวงพ่อเนี่ยออกเหรียญไปเลยว่างี้ ถ้าหลวงพ่อนี้นี่ ถ้าหลวงพ่อไม่มีวิชาอาคมเนี่ยอย่างนั้นหลวงพ่อก็เอาเหรียญมาตั้งเอาไว้อยู่ข้างหน้าแล้วก็นั่งถ่ายรูปอย่างนี้ได้ไหม ถ่ายรูปไปเลยผมอยากให้คนทั้งหลายเขาเห็นว่านี่คือมหานครที่ยิ่งใหญ่ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการก่อสร้างเนี่ยผมต้องการอันนี้อันเดียวแหละ เขาบอกว่าทำไม เขาบอกว่าคำว่าบุญเนี่ย คำว่าบุญกุศลเนี่ย คือมีแต่พวกเฒ่าแก่เท่านั้นที่มันจะมองออกชาวบ้านมันมองไม่ออกดอกเพราะชาวบ้านเขา ไม่ได้เป็นนักธุรกิจ อย่างพวกผมนี่มันเป็นพ่อค้าใหญ่เนี่ยมันมีสายการบินหลายประเทศ เขาก็บอกว่าผมต้องใช้ทุนมหาศาล ในการทำสายการบินไปประเทศนั่นไปประเทศนี้ ถ้าผมไม่มีทุนเนี่ยถ้าผมไม่มีบุญวาสนาผมจะทำได้นี่ เพราะว่ากว่ามันจะขึ้นมาแบบยิ่งใหญ่มันไม่ใช่ง่าย พอแต่ผมมาเห็นหลวงพ่อแล้วโอ้ยผมก็บอกว่า มันต้อง <laughs> เขาบอกว่า ถ้าจะให้ผมเชื่อว่าพระอยู่ในป่าอยู่ในเขาอยู่ในนั่นว่ามีฤทธิ์มีเดชเนี่ยผมคงไม่เชื่อหรอกทำไมวะแค่เริ่มต้นมันก็ลำบากอยู่แล้ว <laughs> เขาบอกว่ามันเขาเรียกว่าพระมีกรรมมีเวรนะเนี่ย ไอ้คนจีนมันพูดนะ <laughs> เขาก็เลยบอกว่ามันไม่เหมือนกัน คือเลยก็เลยบอกว่าเหรียญเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เหรียญบางอย่างมีฤทธิ์มีเดชแต่ว่า ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องวัดวาอาราม แต่เหรียญบางอย่างนี่วัดวาอารามเจริญรุ่งเรือง แต่ไม่ค่อยมีฤทธิ์มีเดช <laughs> คือคนไม่ชอบคนไม่ค่อย คนไม่ได้หา แต่ว่าวัดวาอารามมันสร้างได้เพราะอำนาจของบุญเก่าในอดีตชาติ เขาก็เลยบอกว่า ทีนี้หลวงพ่อไปดูนะ ไปดูเหรียญเนี่ยวัดครูบาอาจารย์อยู่แถวๆเนี่ยเหาะเหินเดินอากาศได้นะดำดินก็ได้นะ แล้วก็ เดินออกจากกุฏิไปนี่ เดินเข้าไปกลางทุ่งนาหายเลยนะ หายเลย พอหายขึ้นมาแล้วท่านก็ ไปบิณฑบาตอยู่ในเมืองทิพย์อ่ะ อยู่ในเขมรน่ะท่านก็หิ้วของมาพรุงพรังเลยนะ เอามาให้ลูกศิษย์กิน แต่พอดูไปดูมาก็เอ๊ะทำไมลูกศิษย์ก็ไม่ดัง แล้วทำไมวัดของท่านก็ไม่เจริญเพราะมันผอมๆนะ มันผอมๆมันแบบมันก็ว่ามันร่างๆแบบผอมๆแบบเก่าๆแก่ๆน่ะแต่ประวัติของพระครูบาอาจารย์โอ้โหมีฤทธิ์มีเดชมาก ในที่สุดเราก็เลยอธิบายให้ฟังว่า พระนี่มันจะมีอยู่เขาเรียกว่าเหรียญของครูบาอาจารย์นี่แต่เหรียญของท่านแพง เหรียญของท่านนี่แพงเหรียญหนึ่งเป็นล้านนะหลายล้านนะ อย่างวัดหลวงพ่อเนี่ยวัดหลวงพ่อสุขวัดโพไซทองเนี่ย วัดหลวงพ่อซุกเนี่ยอยู่ละหันทรายเนี่ย เหรียญไม่ใช่น้อยนะ เหรียญไม่ใช่น้อยนะแต่ว่าในวัดของท่านนี่ผอมนะไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อยโตนะอยู่แบบสมถะนะ อยู่ใกล้ๆนี้แหละ แล้วก็มีวัดหลวงพ่อเป็นวัดหลวงพ่อเพียร แล้วก็วัดหลวงพ่อครูหลวงพ่อหลายๆองค์อยู่ มีฤทธิ์นะมีเดชนะ แต่ว่าหลวงพ่อก็
มีคนโทรเข้าตลอดเลยไม่รู้มีอะไรสำคัญ
แต่ว่าเหรียญก็คงไม่ได้มีแหละทุกวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามีก็มีแต่เหรียญปลอมๆเนี่ยเหรียญแท้ๆไม่มี
ของแท้ทุกองค์แหละหลวงพ่อ
ขอโทษค่ะเงินเข้าทางนี้
แต่ว่าถ้าว่าทุกวันนี้ก็อย่างหลวงพ่อนี่ก็ออกจากตรงนี้
ได้ยินเสียงเรียกแต่เรารู้แล้วล่ะเงิน
ออกจากสถานที่ตรงนี้
เงินเข้าเงินเข้าเงินเข้า นี่นะ
เอาเดินไปพากันไปเที่ยวหรือยัง
ยัง
ขอโอกาสนมัสการ